สวัสดีครับ
สวัสดี
เลยนะคะ5 4 3 5น้องๆวันนี้งานใหญ่ครั้งแรกในรอบ 5 ปีของแฟนต้าแล้วได้เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นไงบ้างคะลูก
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ต้องเรียกว่า โอ้โหเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานแฟนต้านะครับ แล้วก็วันนี้ได้คือได้มีท่าเต้นด้วย คือเพลงแฟนต้าหน่อยป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับผมใช่
ท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อแฟนต้าโดยเฉพาะพารักพาหลงเลย
อันนี้มีครูคิดให้ครับ
มีทีม
ใช่ครับมีทีมช่วยครับ
ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่
คะเราเล่นกันแบบเพื่อนเปิดเลยไหม
ฮูลาฮูปอ่ะใครหกบ้างใครหกเล่าหน่อยใครหก
ผมไม่หกผมเจ็ด
คุณหก
8แล้วนะผมห้า
ผม8 9
คือข้างบนเมื่อกี้เราเล่นเกมฮูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือแฟนต้าแต่ว่าจริงๆคือ5 6ใช่ไหมแต่ว่าจินวุคเขาวางยาผมผมก็แอบเขย่าคือผมยังไม่ได้เขย่าเลยอ่ะ
ใช่
หกครึ่งขวดแล้ว
มันก็
ไม่เท่าไหร่หมุนไม่ได้ก็มีฮูลาฮูปอ่ะ
หมุนแล้วล่วงแล้วล่วงอย่าง
แล้วแกล้งคนอื่นด้วยนะวันนี้ผมไม่ได้แกล้งผมแค่เดินไปหาพี่ไง
ก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมาก
สนุกมาก
เล่นกันมาก
ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันฮูลาฮูปครับผม
จริงจริงจริง
ใช่
ถ้าพูดถึงแฟนต้าแล้วผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างเชื่อว่า gen เราเป็น gen
ผมบอกแล้วผมเคยกินรสหนึ่งเป็นรสพิเศษรสบลูเบอร์รี่สีนี่สีฟ้า
ไม่น้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้มเพราะว่าผมชอบกินละลินฟ้าเลยแบบชอบกินชอบนั้นมาก
มีใครไหมพูดจริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบจริงครับโรงเรียนอย่างเงี้ยจะมีขายก็ซื้อมากิน
จริงครับ
ใช่
คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้นะแฟนต้าผมต้องกินคู่กันตลอดสมมติผมกินข้าวไปอ๋อดื่มพูดผิดครับ สมมติว่าผมกินผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่มหมดขวดกินข้าวจานหนึ่งแฟนต้าขวดหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วคนกินเยอะเลยกินกี่จาน
ขวดลิตร
ผมกินประมาณ3จานก็แฟนต้า3ขวด
ผมเทใส่ข้าวเลย
อะไรใหม่ๆเหรอ
คุณเรียกเขาแช่เลยเหรอ
ไม่ผูกพันเกินอันนี้
อันนี้ก็จริงไหม
อันนี้ก็ไม่จริงก็กินอย่างนั้น
ไปเรื่อยครับพี่วสุ
สุว่า
แฟนต้ามันสดชื่นยังไงสำหรับกินแล้วมันเป็นยังไงเมื่อกี้เห็น react บนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็น react เดิมไหม
กินแล้วมันซ่าครับเวลากินแฟนต้าแล้วมันจะรู้สึกซ่าไปถึงคอถึงแบบทุกที่เลยครับ
ซ่าซ่าซ่า
อะไรครับ
ซ่าซ่าซ่า
ซ่าซ่าให้ทุกคนทำด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่ดิคุณอย่าฝืนดิครับ
ผมบอกไม่ก็ซ่าไงเป็นซ่า
ยังไง
ก็ซ่าซ่าคุณให้ผมทำอย่างนี้ทำไมก็ซ่าแบบซ่า
เชื่อแล้วว่าซ่า
ซ่าจริง
ให้หนุ่มๆฝากหน่อยจากแฟนต้ามีอะไรยังไงบ้าง
ต่างทีที่คุณพูดบนเวที
ครับ
วันที่1 มีนา
ก็คือแล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแฟนต้านะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากทั้งแฟนต้าแล้วก็ฝากทั้งวง BUS ด้วยแล้วก็ challenge ของแฟนต้านะครับเป็น dance challenge จะไปเต้นกันใน TikTok อะไรก็ได้หรือจะแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของแฟนต้านะครับเก็บผลไม้ครับเก็บผลไม้
แฟนต้าหน่อยป้านะฮะท่องขึ้นใจครับ
กิจกรรมหลังจากนี้ของแฟนต้าก็ฝากด้วย
ครับผมครับผม
สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของ BUS บัตรหมดแล้ว
หมดแล้วครับเย้
เป็นไงบ้าง คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็บัตรหมด 3 วันใช่ไหม
ใช่ครับ
famous นะเนี่ยพวกคุณนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
คือขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะว่าคือตื่นเต้นมากด้วยเอาจริงๆกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็แบบซ้อมมาเราแบบมีการวางแผนอะไรมาแบบนานมากแล้วพอแบบวัน ที่เขาเรียกว่าอะไรเปิดขายบัตรใช่ไหมวันเปิดขายบัตรก็เหมือนทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
ใช่ครับมีกำลังใจอ่ะในการซ้อมใช่ครับ
แสดงว่าซ้อมเตรียมพร้อมแล้ว
เรียกว่า
ก็เรียกว่าเอาจริงตอนนี้ซ้อมทุกโชว์แล้วครับเหลือแค่ทวนแล้วก็ run ให้พร้อมครับ
ใช่
เป็นไงคะ
โชว์ของเปอร์ใช่ไหมครับเดือดฮะ
เดือดเลย
เหมือนน้ำที่กำลังต้มในหม้อ
เฮ้ย เหมือนโทสะในจิตใจ
น้ำอะไรที่ต้มอ่ะ
น้ำแฟนต้าไง
เดี๋ยว
เอ้า
คอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนคาดหวังแน่นอนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราบ้าง
อะไรใหม่ๆ
ตีลังกาไหม
ตีลังกาเหรอ
หรือว่า
ตีลังกาข้ามอิมแพคเหรอ
ได้เลยอ่ะถ้าเราอยากทำอ่ะ spoil ไปนิดนึงอ่ะมันใกล้วันแล้ว
ใกล้วันแล้วเนาะ ก็ นี่ยังไงอ่ะ
คือไม่รู้ว่าตีลังกาไหมแต่คือคอนใหญ่มันชื่อคอนเสิร์ตใหญ่มันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วไม่ได้ว่าไม่ใหญ่ มีอะไรที่มันแบบ
คือเราไม่ทำอะไรง่ายๆแน่นอนฮะ
ขอแบบ spoil คนละคำดีกว่า
คนละคำ
คนละคำ
ไล่จากฝั่งขวาก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าแบบเบอร์ไหน
ขวาก่อนขวาก่อน
จาก A จาก A
คอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่ใหญ่
พูดดังๆนะ
มาก
มาก
ครับ อันนี้ต่อ
อันนี้คือต่อ
อันนี้คนละคำ
อะไรนะ
ใหญ่มากครับ
spoil แบบเห็นภาพเลย
ไม่ต่อครับไม่ครับไม่ต่อไม่ต่อ
ร้อง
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 เต้น
ดิ้น
ดิ้นนะมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นอ่ะ
ไฟ
ไฟ
ฟ้า
เหาะเหิน
เออ
เหาะเหินเหาะเหิน
อะไรอ่ะ
แบบลอยแบบอยู่บนอากาศ
อ๋อ เปียก
เปียก
เหงื่อเหงื่อ
เหงื่อเปียกเปียกจริงเลยซาฮูลู
เพราะ
เพราะ คนสุดท้าย
อะไร
อย่าให้อย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขาลูก
ลอยครับ
ลอย
ลอย
ไม่ถึงอะไรตอนนี้เนี่ย
ลอยกระทง
ความพร้อมตอนนี้หนุ่มๆเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ความพร้อมตอนนี้เหรอฮะ
หน่อยบ้างเลย
ประมาณ
80
80
81.5266
เดี๋ยวก็ได้
ให้80ก็ได้ครับ20รอเบียร์มาเติมเต็มให้ฮะ
spoil guest ได้ยัง spoil guest ได้ยัง
guest ครับ
guest เหรอฮะ
guest ครับ
guest
guest ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีครับ
ตอนนี้คนมีพิรุธนะ
อุ้ยจริงเหรอ
คน spoil เก่งๆอะไรว่าอะไรลูก
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้
guest
Guest
Guest คอนเสิร์ตเหรอครับ ก็จะมีประมาณแบบ 12 คนอะไร
guest สองคน
มี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งครับมี guest คนหนึ่งชอบถ่ายรูป
ส่ง
มาตอนจบ
มาตอนจบมาตอนจบขึ้นมาตอนจบครับวันนี้
แต่มีมาแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอน อะไรนะ
อะไรนะครับ
ฟังไม่ชัดเท่าไหร่
ก็ถ้า guest คนที่มาถ่ายรูปตอนจบก็มีครับ
มีคนนั้นมีแน่นอนครับ
ครับ
อะไรนะครับพี่
คอนสาม
คอน3 วัน
ผมว่า3 วันเนี่ยไม่เหมือนแล้ว
ไม่เหมือนแน่นอน
มันคนก็ต่าง
ใช่
แตกต่างกันตามแบบ
บรรยากาศ
กับบรรยากาศ
จริงครับบรรยากาศในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกัน BUS วันนี้อาจจะมาแบบเป็นแบบ BUS แบบนี้ BUS แบบนี้หลายๆคนอาจจะทำให้แบบบรรยากาศของโชว์เปลี่ยนไปอ่ะ
มันเหมือนแบบแล้วแต่ energy ที่เราแลกเปลี่ยนกัน
จริงฮะจริง แล้วก็ทรงผมเลยฮะทรงผมไม่เหมือนกันใช่ฮะ
แต่ไม่ว่าจะวันไหน
เก่งไงคุณทรงเดิม3 วันเลยไหมเนี่ย
แน่นอน
อะไรดีครับเบอร์
ทรงนี้แหละ
ธีมให้แต่งตัวไหมคะ BUS ต้องมีธีม
ธีมอะครับ
แต่งตัวยังไงไปคอน BUS ต้องแต่งตัวยังไง
จริงที่ผมเห็นเขาคุยกันใน TikTok อยู่ว่าเขาจะ
คุยกันใน TikTok เลยเหรอ
เขาจะแต่งกันตามโปสเตอร์เรายังไงปกติเขาจะแต่งตามโปสเตอร์
ดูนะดูนะ
แป๊บนึงผมได้ยินเสียงกระซิบมา
เสียงลือที่เราอ้างมา
บอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่ประกาศ official
รอประกาศครับ
มีครับมี
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยครับเมื่อกี้
รู้เหมือนกันนะ
ครบรอบปีนึงเรามีแบบว่าร้องเพลงของ One Direction เยอะอยู่
ครับ
ครั้งนี้เราจะมีเพลงพิเศษอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
มีเพลงพิเศษ แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นเพลงอะไร แต่ว่ามีเพลงพิเศษแน่นอนครับ
เยอะเยอะเยอะมาก
เยอะด้วยเยอะมากครับผม
จากศิลปินไทยต่างชาติ
ผมว่ารวมมิตร
มีหมดเลยครับ มีหมดจริง
ทั่วโลก
อินเดียนี่คือได้หมดเลย
มาหมดเลย
อินเดีย
อีกหนึ่งเรื่องอีกความน่ารักของเรากับ fan chant ของเราเรียกได้ว่าเราเป็นขวัญใจน้องๆฟันน้ำนมเป็นไงบ้างลูกได้เห็นบ้างไหมใน TikTok ได้
เห็นครับ
น่ารักมากชอบมากครับ
ล่าสุดผมเห็นนี้ในซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยคือผมว่าดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันเรื่องนี้
ผมดูเหมือนกัน
แล้วผมก็เห็นน้องเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ใช่ก็ชอบ
ครูที่โรงเรียนผมนี่มาถามว่าเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ไงแล้วแบบเด็กๆก็แบบไปร้องพัสวีมาคิดอะไรเขาฟังแล้วเขาบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ท่องสูตรคูณกันแล้วเหรอ
แฟนฉัน
ดีใจครับ
เอาไปออกข้อสอบอะไรเงี้ยผมเห็นอยู่
รู้สึกยังไงที่เขาแบบว่าชอบเอาแบบว่า fan chant ของเราไปทดสอบว่าเป็น gen ไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแบบชื่อเราเพี้ยนๆกันไปเยอะเลย
อ๋อ
ชอบดูนะผมชอบ
ก็เป็นสีสันนะผมรู้สึกว่าก็เป็นแบบอะไรที่บันเทิงดีใช่ครับเรียกว่าสนุกดีก็
ชุติพงษ์เงี้ยผมก็เคยได้
ชุติมา
ชุติมาเนี่ยเยอะเลยฮะ
พศวีพศวี
ยามิชัย
พัสดุเนี่ยผมห้ามเลยละ
แล้วก็มีพุทธเบิร์ก
เห็นเขาเล่นกันใน TikTok ช่วงนี้แบบว่าไปพูดใส่แล้วให้แบบมีแต่ละ gen พูดก็จะพูดคำมาไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างจังนี่
จังได
จังไดแล้วนอกฟาร์มหัก
คุณแผน
ชื่อแปลก
คนละ gen มาก
หมายถึงว่าคำที่ต่อท้ายที่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ
ก็แปลกเยอะนะ
แต่เยอะมากพี่อยากได้เบอร์ไหนครับ
เอาเบอร์ที่แรงที่สุด
แปลกสุดเหรอ
เขามีคำนี้หรออะไรเงี้ย
ใครนะ
ผมลืมอ่ะ
ได้พี่ชัยก็นิดนึง
ชยาพิชัย
อ๋อเดชา
เดชาอะไรเดชาอะไร
เดชาพร ไม่รู้
เดชา
คิมจินนี่คือได้หลายอันเลย คิมจินฮยองคิมจินวูคิมจินฮอกคิมจินอะไรได้หมด
อันนี้เกาหลี
ใช่ใช่
คิมจินนา
ทุกวันนี้
แต่เขาว่าพวกคุณเป็นวงที่มีแฟนคลับอายุน้อยที่สุด
โอ้
ตามงานเห็นน้องๆแบบวัยอนุบาลวิ่งมาทักทายบ้างไหมคะ
นี่ก็เห็นอยู่ ก็
เอ็นดูครับเอ็นดู
เอาจริงก็เอ็นดูดีครับแล้วก็น่ารักมากเอาจริง คือด้วยความที่เราเป็นพี่ด้วยก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องด้วยก็ขอบคุณมากที่มาในงานแล้วก็ทำตามระเบียบด้วยก็ฝากพวกเราวง BUS ด้วยแล้วก็ในอนาคตเราจะมีผลงานก็ฝากน้องๆติดตามต่อไปด้วยครับ
ครับครับ
อันที่ถามน้องภูทัชชัยนิดนึงนะเหมือนช่วงที่ผ่านมามันจะมีแบบแข่งแบบฮอกกี้กันเยอะเนาะแล้วก็มีทีมด้วยนะเราแบบคิดถึงสนามบ้างไหม
ก็คิดถึงครับจริงๆก็ล่าสุดก็มีแวะกลับไปเชียร์น้องนะครับเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศนะผมก็จริงว่างเมื่อไหร่ก็อยากกลับไปตลอด
น้องฮาร์ทเป็นไงบ้างที่แบบว่าเราแบบมีไปแบบ
ตัวแทนโอเค
มันที่มาที่ไปยังไง
อ๋อ จริงๆผมว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับคือมันเริ่มจากที่ปกติฮาเล่นเกมกับพี่ๆในแบบทีมฟูเซนก็เป็นทีมแข่งวาโลแล้วอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเหมือน ถามฮาเล่นๆว่าแบบอยากปีนี้ Masters จัดที่กรุงเทพนะอะไรแบบอยากมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลองแบบคุยกับ Riot ดูอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วเหมือน Riot เขาก็แบบติดต่อกลับมาว่าแบบอยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบได้ไปเป็นเหมือนเขาเรียกว่า show match ใช่ครับก็แบบเหมือนแข่งเล่นๆเอาสีสันอะไรเงี้ยครับก่อนที่แบบจะเกิดแข่งกันจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เราซ้อมต้องซ้อมอะไรที่
ก็ไม่จริงๆไม่ได้มีซ้อมอะไรขนาดนั้น
แต่ผมเห็นเขาซ้อมทุกคืนเลยนะครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าซ้อมทีมกับพี่ๆคือปกติเล่นกันอยู่แล้วเล่นกันแบบชิลๆอยู่แล้วครับก็ไม่ได้มีซ้อมจริงจังอะไรครับ
ก็คือไม่ได้มีกดดันอะไรด้วยสำหรับเรา
ใช่ครับก็ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับ
มีเอาเพื่อนๆในวงไปซ้อมบ้างด้วยไหมคะตั้งตี้กันเลยไหม
ก็ปกติใครเล่นบ้างอะ
ก่อนเล่นนะครับอาจจะ
เขาซ้อมเห็นเขาซ้อมอยู่ครับช่วงนี้เขาแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ซ้อมก่อนนอนเนี่ยเขานอนไม่หลับ
เฮ้ย
ไม่บอกผมนี้
จริงเหรอ
คุณ
ผมตอนนั้นผมบอกว่าวิดพื้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ เล่นด้วย
ครับ
อีกสองท่านที่เพิ่งจบม.6 เจเนเรชั่นมา
ทุกคนนะทุกคน
เฮ้ย
จังไหนเอ้ยไม่ใช่จังดี
จังได
จังไหน
อ๋อพี่กับจังใช่ไหม
พี่เป็นไงบ้างลูก
ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ย official จบไปแล้วแต่อีกต้องไปโรงเรียนนะฮะ
เพราะอะไร
ทำอะไร
ต้องไปส่งงาน
อ๋อ
อีกนิดนึงแต่ว่าก็ ดี
หลายคนถามว่าคุณได้ที่เรียนหรือยัง
ได้เลยครับ
ได้ที่เรียน
ได้ที่เรียนหรือยังก็
ทำพอ
อยู่ใน process ที่กำลังจะได้แล้วครับ เดี๋ยวขอไปเคลียร์งานที่มาหางหมูอยู่ก่อน
จังแล้วลูก
ผมก็เหมือนกันครับอยู่ใน process การเคลียร์งานอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็มีแวบไปโรงเรียนบ้าง ส่วนเรื่องมหาลัยนี่ก็อยู่ใน process เหมือนกับพีเป้เลยครับ อาจจะแบบใกล้ๆกัน
เฮ้ย
อันนี้คือจับมือ
ใกล้ๆกัน
ที่เดียวกัน
ก็ process คล้ายๆกันนะพี่
process เดียวกัน
จับมือกันแยกที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปต่างคนต่างไป เอาไม่ก็ไปด้วยกันไง
ไปด้วยกัน
คนหนึ่งลงที่หนึ่งคนหนึ่งลงที่หนึ่ง
ครับวง BUS ไม่มีเด็กมัธยมแล้วนะครับผม
ยังไงดียังไงดีภาพลักษณ์หลังจากนี้ของ BUS เราจะเท่ขึ้น
เราก็โตขึ้น ก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับผมว่า
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
ของเราคือเป็นยังไง
ก็เด็กเหมือนเดิม
ใช่ครับเราเพิ่ง20ขวบเอง
20ขวบอ่ะ ปีนี้22
ผ่านมาเนื้องานฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์อะไรคนที่เป็นรุ่นพี่ก็แบบ ได้ร่วมงานยิ่งใหญ่ด้วยอะไรบ้างคะ
อ๋อมีฝั่งจุฬาก็มีผมมีฮาร์ดมีน้องเอแล้วก็ MARCkris ครับผมฝั่งธรรมศาสตร์ก็มีน้อง PHUTATCHAI ใช่ไปร่วมทีมบอล
PHUTATCHAI น่าจะธรรมศาสตร์คนเดียวป่ะ
ใช่ธรรมศาสตร์คนเดียว
รูปคุณเยอะมากเลยวันนั้น
แบบว่าไวรัลเลย
ก็ตื่นเต้นดีครับก็จริงๆวันนั้นก็เป็นทำสีผมมาใหม่ด้วย ก็เลยเรียกว่าทุกคนก็แบบเพิ่งเคยเห็นทำสีผมครั้งแรกเขาก็เลยแบบดีใจที่เห็นทำสีผมมาก
ติดใจเลยไหมคะอยากจะทำสีไปตลอดเลยไหม
จริงๆก็อยากก็ถ้าได้ก็ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูกันว่าในอนาคตเป็นยังไง
เอหน่อยค่ะเอไม่ได้ยินเสียงเอเลยลูกเข้ามา มีอะไรบ้างคะไปร่วมงาน เราไปทำอะไรนะในงานพูดดังๆ
พูดดังๆ
งานบอล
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 อะไรนะครับ
อ๋องานบอลมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไปถือบอลกับพี่มาร์คพี่ฮาร์ดพี่ขุนกับพี่ภูมานะครับก็สนุกดี ก็แบบได้ไปถือบอลก็เหมือนเป็นประสบการณ์หนึ่งอันในมหาลัย
ไม่ร้อนใช่ไหมวันนั้นไม่ร้อน
ก็โอเคนะไม่ร้อนนะ
เอ้ยแต่วันนั้นเอไปบอกฮาร์ดอยู่ว่าอากาศดีนะวันนี้อะไรเงี้ย
ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่า ก็แบบพอทนได้ครับ
ช็อต
พี่มา
ครับผม ก็ เป็นการกระชับมิตรของสองมหาลัยใช่ไหมครับก็จริงๆวันนั้นก็ไปกับภูนี่แหละไปกับKHUNPOLกับฮาร์ด
รายชื่อเยอะ
พี่นะไปกันครับก็สนุกดีครับก็ จริงๆรู้สึกว่าเป็นงานแรกๆเลยที่เรารับในมอใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เจอคนเยอะมากครับแล้วก็ทุกคนน่ารักหมดเลยก็ครับ สนุกดี
สุดท้ายขอเป็นน้องเน็กฝากหน่อยละกันค่ะฝาก งานของ BUS หน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็ อย่างที่บอกไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับว่าพวกเราก็เดือนหน้ามีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครับผมก็ตอนนี้ทุกคนกำลังโฟกัสกับการซ้อมคอนเสิร์ตแบบมากๆเลย แล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปทำงานมาเป็นระยะเวลานานเราก็จะได้มีเวลาพักกันอย่างที่ทุกคนได้รู้แล้วพอพักเสร็จก็เดี๋ยวกลับมาลุยงานกันต่อครับผมก็รอดูประกาศจากทางค่ายนะครับ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอคอนเสิร์ตด้วยครับ